เมื่อท่านผู้ดูมารีวิวโรงเรียนของตัวเอง กูว่าพลังงานบวกเชิงลบแน่เลยคลิปเนี้ย พวกหนูพยายามทำเวรห้อง แต่พอครูมา พวกผู้ชายกลับมาแย่งไม้กวาดหนูไป ไอ้พวกผู้ชายที่ดูอยู่แล้วชอบทำตัวแบบเนี้ยเลิกได้เลิกนะฮะไอ้พวกนิสัยเสียแบบเนี้ยเลิกได้เลิกนะฮะไม่ดีนะฮะอย่าทำนะอย่าทำนะอย่าทำเหมือนกูเมื่อก่อนนะไม่ดีฮะ ครูบอกว่าไปทำการบ้านมาหนูเลยไปทำมาจนเสร็จแล้วครูบอกว่าอ๋อลืมสั่งผิดหน้า พรุ่งนี้มึงเดินไปถามคุณครูนะว่าคุณครูฮะคุณครูเคยนั่งตรวจการบ้านอยู่เฉยๆแล้ววูบไหมฮะ หนูไม่อยากไปโรงเรียนเพราะไม่อยากลุกนั่งห้าสิบครั้งนี่มึงไปโรงเรียนหรือว่ามึงไปค่ายทหารเนี่ย พี่แบงค์เนอร์คะคุณครูหนูบอกว่าถ้าส่งการบ้านครบทุกคนจะซื้อขนมมาให้กินตลอดเลยโอ้ อันนี้บอกหรืออวดครับเนี่ยโอ้ยดีอะน่ารักน่ารักคุณครูน่ารักนะเออคุณครูน่ารักแต่นักเรียนหน้าถีบนะ โรงเรียนหนูดีมากหมายถึงผู้ชายในห้องค่ะ น้องน้ำมนต์ครับพ่อแม่ส่งมึงไปเรียนไม่ได้ส่งมึงไปหาผัวโอ้ยนี่เม้นยาวจัดความในใจมึงเยอะนะเนี่ยพี่แบงเนอร์โรงเรียนหนูสอนธรรมะค่ะผอ.พูดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดผอ.บอกว่าบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเชิญนักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนได้แล้วค่ะแต่ผอ.พูดจนจบแล้วแต่ก็ดันมีครูคนอื่นมาพูดอีก กูรู้สึกแค้นแทนเลยว่ะเนี่ยกูก็เคยเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยยืนตากแดดเนี่ยร้อนก็ร้อนผอ.แม่งยืนอยู่ในร่มอ่ะผอ.พูดนานเนี่ยกูพอทนแต่ครูคนอื่นขึ้นมาพูดต่อผอ.เนี่ยกูพอเลยฮะ แม่งเอาละพอผอ.พูดเสร็จนะมาละคุณครูเดินมาละ นักเรียนคะเดี๋ยวคุณครูจะเสริมต่อจากผอ.นิดหน่อยนะฮะโอ้โห นิดหน่อยของมึงอะคุณครู ข้างในเสื้อกูเนี่ยเหงื่อกูไหลเป็นน้ำตกเอราวัณไรบ้าพอกูบ่นว่าร้อนนะคุณครูพูดว่าเนี่ยนักเรียนร้อนแค่เนี้ยทำไมยังทนไม่ได้โตไปจะไปดูแลใคร กูก็นั่งคิดนะเอ้ยกูยืนตากแดดทำไมนานวะโตไปกูจะต้องไปเลี้ยงอูฐที่อินเดียเหรอวะขอโทษขอโทษคุณครูที่บ่นด้วยครับ ผอ.เดินมาบอกว่าจะพูดแค่ห้านาทีแต่ปาไปห้าชั่วโมงพวกมึงนี่มีปัญหากับคุณครูกับผอ.พูดหน้าเสาธงนะครับเนี่ยทำไมว่าคือสมัยนี้แบบผอ.เขาพูดหน้าเสาธงนานขนาดนั้นเลยเหรอวะไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าแบบแต่ละโรงเรียนผอ.เขาพูดนานกันแค่ไหนโอ้โหพูดห้าชั่วโมงมึงไม่จัดคอนเสิร์ตหน้าเสาธงเลยเหรอผอ.ขอโทษครับ <laughs> ครูคณิตสั่งงานตั้งแต่ต้นบทยันจบบทมึงบอกมาตรงๆเถอะว่ามึงขี้เกียจสอนนะ <laughs> โอ้โหสั่งการบ้านขนาดนี้ มึงปิดเทอมให้กูนั่งทำการบ้านเถอะ ไปเป็นภารโรงตั้งแต่เช้ายันเย็นใช้อยู่ชั้นเดียวสมัยนี้ยังมีให้ทำอีกเหรอโรงเรียนเขาต้องน่าจะมีแม่บ้านละมั้งสมัยเนี้ยคือสมัยกูไม่ถอนหญ้าก็ถูพื้นล้างส้วมอ่ะ กูมาโรงเรียนสายอ่ะเข้าห้องไปปุ๊บด่ากูปั๊บเลยอ่ะพอคุณครูมาโรงเรียนสายใครจะมีใครด่าเลยอ่ะ ใครจะมีใครด่าเลยอ่ะใครจะมีใครด่า มึงพิมพ์อะไรของมึงเนี่ยผอ.ให้นักเรียนยืนกลางแดดแล้วผอ.ก็ยืนบ่นเป็นร้อยนาทีเลยไอ้ <laughs>